Fill me out with your smile. Now the sunshine we belong. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. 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 I'm safe and sound.
โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ODEN TV กันอีกแล้วนะครับ ก็ในเกมนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเทคนิควิธีการเล่นตัวของนาคอสนะครับ หรือว่าแนวทางการเดินเกมนะ แล้วก็เซตไอเทมที่ช่วงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าคนเนี่ยนิยมมากนะครับ คือเขาจะออกเป็น full damage ไปเลยนะครับ จะไม่ออกเป็นรองเท้านะ จะขึ้นเป็นดาบฟาร์มแล้วก็โอมิอาร์มดาบคิโบเคนนะครับ ถ้าเกิดว่าออกของประมาณนี้เนี่ยบอกเลยว่า damage ต้นเกมเนี่ยโคตรแรงครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะแรงจริงหรือเปล่านะ โดย rune ที่เราใช้เนี่ยจะเป็นเลดนะครับ สีแดงจะเป็นเลด10 เม็ดนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นดูดเลือดนะ หรือว่า Essence Reaver นะครับ 10 เม็ด สีเขียวก็จะเป็น Dragon Claw นะครับ อันนี้คือ rune basic เลยนะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนจะเลือกฮีโร่เนี่ยโยนโยนกันนะครับ ไม่เชิงว่าโยนหรอกแต่ว่าตัวบางเยอะมากนะเกมนี้ อย่างนี้เข้าทางเรานะครับ เพราะว่าเราเจอตัวบางเนี่ย เราอาจจะสไลด์ปาดแต่ละทีเนี่ยน่าจะมีร่วงได้นะ ตอนนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
ข้างล่างเป็นเอลสุนะ เราอาจจะต้องหาจังหวะเข้าดีๆนะครับ ด้วยความที่มันเป็นเอลสุเนาะ มี skill หนีค่อนข้างจะเยอะนะครับ นอกจาก ulti ก็จะมี flicker ด้วยนะ แล้วตรงกลางเหมือนว่าจะมีการ fight หรือเปล่า ไม่น่าจะมีนะครับ อย่างนี้เราเล่นล่างได้นะ ไม่ได้นะครับ อย่างนี้ต้องออกนะ เพราะว่า roam เราเจ็บนะ แล้วมวย offlane แบบเดินมาตั้งแต่ข้างบนน่ะ ต้องยอมปล่อยนะครับ มังกรก็ต้องยอมนะ แล้วเหมือนว่าเพื่อนจะโดนนะครับ ยังไง เฮ้ย อย่างนี้ได้นะ โอเคครับ ได้มา2ตัวนะ เดี๋ยวเราเลือกที่จะเปิดเป็น Dark Slayer นะครับ เพราะว่ามังกรก็โดนไปแล้วนะ ต้นเกมได้คิวอย่างนี้ก็ถือว่าดีนะครับ การเงินเราจะได้ดีดๆนะครับ ถ้าตังเราเยอะเนี่ย บอกเลยว่าฝั่งตรงข้ามลำบากนะครับ ยิ่งเกมนี้เนี่ยเขาดับแบบตัวบางเยอะมากนะ อาจจะมีแบบ ฟันติดคีย์แต่ละทีเนี่ย ครึ่งหลอดก็มีนะครับ ก็มาดูกันนะครับ อาจจะมีให้เห็นนะ ได้นะครับอย่างนี้ มีฟินิกซ์นะ แล้วเพื่อนจับไหม แล้วไม่ตายด้วย แล้วเพื่อนผมตายแทนไง โอ้โห หลังจากที่ buff skill มาใหม่นะครับ หรือว่า re skill มาใหม่นะ ก็ ค่อนข้างที่จะเห็นบ่อยนะครับ ช่วงนี้นะ สำหรับฟินิกซ์นะครับ ผมว่าจะลองเล่นดูนะครับ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำคลิปนะ เรียบร้อยครับ แต่ละตัวแบบฮีโร่ขาตายทั้งนั้นนะ อย่างนี้เรามาเล่นบนต่อนะครับ ยังไงมวย เดี๋ยวกลับไปวน timing ก่อนครับ คือเดี๋ยวผมจะขายเป็นไอ้นี่ออกนะ เพราะว่าเราจะขึ้นเป็น OPM ก่อนนะครับ รองเท้าเนี่ยผมจะ ไม่ขึ้นนะ ตอนแรกว่าจะไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าพอดีกดซื้อผิดนะ ก็เดี๋ยวค่อยขายช่วงแบบ ไอเทมชิ้นสุดท้ายก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบนะ ฟาร์มไปครับ เกมนี้เราค่อนข้างที่จะรวยนะ ตังเราฉีกนะ ตอนนี้เราก็ใส่เดี่ยวได้นะ เกือบทุกตัวนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่เอาได้ไหม คือมัน combo แรงมากนะ สำหรับแรดต้นเกมนะครับ ยอมเขาไปก่อนนะครับ เกมนี้เวท2ตัว 3 ตัวนะครับ มีทั้งกาลีแล้วก็ แรดแล้วก็มีแอนเนตด้วยนะครับ อุ้ยแล้วเพื่อนโดนข้างบนนะ อุ้ยแต่ว่าตรงนี้มี buff ฟ้านะ เอายังไงดี buff ฟ้าก่อนละกันนะครับ น่าจะ work กว่านะ ตัดอะไรได้ก็ตัดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ตรงกลางก่อนก็แล้วกันนะครับ งัดไปก่อนยังไง เฮ้ยอย่างนี้ได้เนี่ย โอ้โห แล้วไม่คิดด้วยไง อย่างนี้ต้องโดนเอาสุด เฮ้ย ฟินิกมานะครับ โอเค โอ้โห แล้วโอมิอาร์มเรามาแล้วไง เล่นได้นะครับ เฮ้ยแล้วมวยอย่างแหลมเลย นิดเดียว โอเค ปาดได้นะครับ เล่นต่อหรือเปล่าเพื่อน อย่างนี้โดนนะ นี่ไง เรียบร้อยครับ เก็บมาได้2ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวชิ้นต่อไปเนี่ย เราจะขึ้นเป็นโบเคนนะครับ ก็เดี๋ยวเอา damage จากโบเคนสักหน่อยนะครับ แล้วข้างบนเหมือนว่าจะมีการนัวกันอยู่นะครับ แล้วกาลีไม่กลับด้วยไง อย่างนี้ต้องโดนแล้ว มาแล้วครับ สไลด์ flicker นะ เรียบร้อยครับ เก็บมาถึง3ตัวนะครับ fight นี้นะ นี่เลยครับ ข้อดีของการเอา rune ดูดเลือดนะครับ 10 เม็ดนะ คือแทบจะไม่ต้องกลับบ้านนะทุกคน สามารถที่จะดูดเลือดจาก creep ป่าได้นะครับ แล้วประเด็นคือ damage เราแรงเนี่ย การดูดเลือดก็จะแรงไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะ ตรงกลางมีกาลีนะครับ อย่างนี้ต้องโดนนะครับ ฮึบถึงด้วยไง เรียบร้อยครับ โคตรแรงนะ โอมิอาร์มก็มาแล้วนะครับ ตอนนี้ บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าได้ 1-1 กับใครเนี่ย ตอนนี้คือได้หมดนะ แล้วเพื่อนผมเก็บมาได้นะ ตรงนี้ก็ buff ฟ้าก็ยังสำคัญเหมือนเดิมนะครับ สำหรับตัวนาคอสนะ เรียกได้ว่าสำคัญอันดับ1เลยก็ว่าได้นะครับ โดนเวท buff แดงหรือว่าโดนป่วนป่าก็ยังพอได้นะ แต่ว่า ถ้าโดนแบบขโมย buff ฟ้าเนี่ยมัน เล่นยากนะครับ นาคอสนะ แล้วตรงนี้เหมือนว่าเพื่อนจะ เก็บฟินิกมาได้ด้วยนะครับ วิ มีเอลสุ เฮ้ย โอ้โห รอดมาได้นะ ก็เดี๋ยวเก็บ object นะครับ ตอนนี้คือรูปเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะ แล้วเหมือนจะมีคนหิว นี่ไง หิวมังกรก็โดนนะครับ กลับมาฟาร์มหาเลือดไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะ ดูการเด้งเลือดนะ มาเพื่อนรวมกลุ่ม แล้วฟินิกเหมือนจะหลุดเดี่ยวหรือเปล่า งัดไปก่อน เรียบร้อยครับ ดาบคีปผมมาแล้วนะ ตอนนี้คือแบบ ถ้าได้ปาดใครสักคนเนี่ย ผมว่าน่าจะ นี่ไง เกือบครึ่งหลอดนะทุกคนเมื่อกี้ เฮ้ย ยังไง ไม่ตายด้วยนะ อันนี้ไม่ดีละ เดี๋ยวจะโดนมวยช้อนเอานะ เฮ้ย โอเคได้อยู่นะ ตอนนี้ก็คือแบบ ผันตัวมาเป็นสายปาดนะครับ สไลด์2เข้าไปปาดนะ ถ้าโดนพวกเอลสูหรือว่ากาลีเนี่ย น่าจะมีครึ่งหลอดอะผมว่า ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ ตอนนี้เราก็ทำเลนให้เพื่อนนะครับ ข้อดีของนาคอสคือตัวมันเนี่ยสามารถที่จะ แยกดันให้เพื่อนได้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เรามาดักนะครับ แล้วเอลสูตรงนี้ เฮ้ยแล้วเพื่อนจับสวย ถอยมาเพื่อน ยังไง เฮ้ย มันแรงจังอะ เริ่มไม่ดีแล้ว เริ่มมีกลิ่นนะครับตอนนี้ เรียบร้อยครับ เล่นต่อได้นะเนี่ย ยังไงฟินิก damage เราโคตรแรงนะตอนนี้ เอาแล้วแรด ถึงกับต้อง flicker นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการดักนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีใครมาหรือเปล่านะ ซุ่มอยู่นะครับ มาหรือเปล่า แล้วเอ็นเน็ตมาไง หู โคตรแรง ยังไง เรียบร้อยครับ คือ damage โคตรแรงนะเมื่อกี้ แค่แบบสไลด์ปาดแล้วก็โดนไปแล้วอะครึ่งหลอดเมื่อกี้ อันนี้คือ แอนเน็ต support นะครับ ได้โอกาสตี object นะครับตรงนี้ มีใครสนใจจะช่วยหรือเปล่า โอเคได้อยู่นะ แล้วมาพร้อมเฟลิกทูธนะครับตอนนี้ เรียกได้ว่าแบบ ถอยมาเพื่อน โอเค แล้วเพื่อนจับสวย ได้ด้วยนะครับ ฝั่งตรงข้ามตาย3ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้เรา หาเลือดก่อนนะ ตอนนี้ต้องการบัฟฟ้ามากนะ นี่ไง เอาไปครึ่งหลอดนะครับ ตีป้อมละ ไม่สนละ ได้ป้อมมา2ป้อมนะครับ แล้วก็ได้ป้อมบนมาด้วยนะครับ ตอนนี้ จบหรือเปล่า แต่ว่าผมโลมากนะ ถอยมาได้ไหมเพื่อน แล้วเพื่อนเข้าไปจับไง อันนี้ผมไม่เล่นนะ ดูเลือดผมดิ แล้วเพื่อนก็เหมือนจะไปตุยกันหมดนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดักตรงนี้นะครับ เขาน่าจะเคลียร์แวนการ์ดตัวนี้นะ แต่ว่าเขา2ตัวดิ แล้วมีเอลสูด้วยนะครับตรงนี้ เอาชัวร์นะครับ เดี๋ยวรอเล่นพร้อมเพื่อนก็ได้นะ ไม่ต้องฝืนนะครับ ถึงเราจะโซโล่เขาได้นะครับ แต่ว่าเพื่อนเขาก็น่าจะปิด damage เราได้อยู่ดีนะ เดี๋ยวเราจะไม่โยนนะ งัดไปก่อน เฮ้ย เราสวนด้วย โอเค ฟีนิกซ์ตัวนี้มันเอาเรื่องอยู่นะ เอาแล้วมีคนตี dark ไง มีคนเนียน เฮ้ย ใครได้เอลสูได้เหรอ โอ้โห อย่างนี้ต้องตามให้สุดนะเพื่อน ขอเลือดก่อนนะครับ เฮ้ย แล้วมันไปซอยนู้นไง แต่ว่าจบได้นะ จริงๆ เพราะว่าตอนนี้เรามี creep ตัวใหญ่นะครับ มันอยู่ตรงนี้เพื่อน ไม่ถึง เดี๋ยวผมรอตีบ้านแล้ว ถ้า creep เข้าบ้านเนี่ย รอ creep เข้านะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับนาคอส full damage นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับนาคอสนะ ซึ่งแบบเป็นสายที่คนเล่นเยอะมากนะ ช่วงนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ